สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดีออนพามาดูทีมงานซับพานุนำรถแมคโครขึ้นรถเทรลเลอร์นะคะ เป็นการนำแมคโครขึ้นเทรลเลอร์ที่ไม่มีสะพานหรือว่าไม่มีบันไดเดินขึ้นนะคะ ก็จะใช้การยกล้อแมคโครนะคะ ขึ้นไปที่ท้ายรถเทรลเลอร์แบบนี้ค่ะ กดท้ายรถลงไปแบบนี้แล้วหน้ารถก็เนี่ยค่ะ ลอยขึ้นเหนือพื้นสูงเลยทีเดียวค่ะ <laughs> รถเทรลเลอร์มีคนขับอยู่ด้วยนะคะ ก็มีคนขับดูแลเป็นอย่างดีค่ะ ก็ขึ้น มาได้แล้วก็ใช้วิธีการถอยหลังขึ้นนะคะ ก็จะใช้งวงช่วยพยุงตัวข้างหน้าด้วยค่ะ ขึ้นมาแล้วค่ะ ก็จะถอยๆเข้ามานะคะ ถอยๆขึ้นมา ตรงจุดที่ mark ไว้นะคะ ให้พอดี ก็จะค่อยๆเดิน เข้ามาให้ตรงจุดนะคะ จุดที่เรา mark ไว้พอดีเลยนะคะ พอได้จุดที่เรา mark ไว้แล้วก็เนี่ยค่ะ หันหันหน้ากลับไปข้างหลังนะคะ ก็จัดระเบียบกันหน่อยค่ะ จัดระเบียบความเรียบร้อยให้กับตัวรถแมคโครก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องเดินทางไกลนะคะ จัดระเบียบขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พร้อมออกเดินทางค่ะ ล้อหมุนค่ะ พร้อมทำงานแล้วนะคะ พร้อมเดินทางไปทำงานแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปแล้วมองไม่เห็นแล้วค่ะ